สวัสดีครับนักเรียนครับ หลังจากในคลิปก่อนเราทำการเรียนรู้ ในเรื่องแก๊สในอุดมคตินะครับ จะมีสมการของบอยของชาลแล้วก็ของเกลูแซกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการที่จะ รวมของ3สมการนี้เข้ามาด้วยกันนะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์ของความดัน ความสัมพันธ์ของ ปริมาตร แล้วก็ความสัมพันธ์ของ อุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เนื้อหาต่อเนื่องจาก ในครั้งก่อนนะครับ ซึ่งจากสมการของความดันคูณกับปริมาตรแล้วก็ส่วนด้วย อุณหภูมินะครับ จะมีค่าเท่ากับค่าคงตัว เพราะฉะนั้นแก๊สใน จำนวน n โมลใดๆนะครับ ก็จะได้เท่ากับ PV ส่วน T เท่ากับ N คูณกับ R ตัวใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้ายข้างสมการแล้ว เราจะได้สมการ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ PV เท่ากับ N R T คราวนี้เรามาดูตัวแปรแต่ละตัวว่าตัวแปรแต่ละตัวคืออะไร เมื่อ R ตัวแปรเพิ่มมาใหม่ก็คือค่านิตของแก๊สหรือค่านิตแก๊สมีค่าเท่ากับ 8.314 จูลต่อโมลเคลวินนะครับ ยังอยู่ในอุณหภูมิของเคลวินอยู่ N ตัวเล็กคือจำนวนโมลของแก๊ส ซึ่งจำนวนโมลตัวนี้นะครับ จะมีค่า เท่ากับ M เล็กส่วนด้วย M ใหญ่ เมื่อ M เล็กก็คือมวลของแก๊สนั้นๆที่ให้มานะครับ ส่วน M ตัวใหญ่ก็คือมวลโมเลกุลของแก๊ส ซึ่งเราก็ต้องดูใน รูปแบบของพวกตารางธาตุต่างๆนะครับ ค่าของ P นะครับ ความดัน V ปริมาตร แล้วก็ T ใหญ่อุณหภูมิตัวนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลังจากที่ ของบอยของชาวของเกลูแซกมารวมกัน ก็จะได้รวมกับค่านิตของแก๊สนะครับ จากนั้นเรามาดูตัวอย่างที่ 5 กัน จงหาความดันของแก๊สไนโตรเจน นะครับจำนวน 28 มิลลิกรัม ในภาชนะที่มีปริมาตร 4,000 ลูกบาศก์เมตร ที่อุณหภูมิ 37 องศา เซลเซียสนะครับ เหมือนเดิมเราต้องทำการเปลี่ยนจากอุณหภูมิเซลเซียสกลายเป็นเคลวินนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้จาก แบบฝึกหัดตัวนี้นะครับ วิธีทำ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่ให้มานะครับ เราก็จะได้จากสมการเลย จากสมการที่ครูมาร์คสีไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ P V เท่ากับ N R T นะครับ PV เท่ากับ NRT เมื่อสักครู่ นะครับ เมื่อเราบอกแล้วว่า N ตัวนี้ N เล็กตัวนี้มีค่าเท่ากับ M เล็ก ส่วนด้วย M ใหญ่ นะครับ มวล ส่วนด้วยของค่าโมลนะครับ จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไป นะ เราจะได้ PV เท่ากับ M เล็ก M ใหญ่ แล้วก็คูณกับค่า R และคูณกับอุณหภูมิที่เป็นเคลวิน จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปในสมการนะครับ แทนค่าเลย P คือโจทย์ต้องการหาค่าของความดัน P V นะครับ ปริมาตรคือ 4,000 นะครับ 4,000 ลูกบาศก์เมตร 4,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณกับค่าของมวลที่ให้มานะครับ ค่ามวลที่ให้มาก็คือ 28 มิลลิ 10 กำลังลบ 3 นะครับ ส่วนด้วยค่าของ N ไนโตรเจน N ไนโตรเจนมีค่า 14 นะครับ มีค่า 14 จากนั้นคูณกับค่าของ R นะครับ คูณค่าของ R คือ 8.314 นะครับ คูณกับ 8.34 ซึ่งเป็นค่านิดของแก๊สนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ให้มาคือ 37 เราก็ทำการบวกกับ 273 ที่เป็นค่าของเคลวินนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะได้อยู่ที่ 310 เคลวินนะครับ ส่วนนี้ตัดทอนได้ตัดเหลือ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไป ก็จะได้ P ที่ได้นะครับ ค่า P ที่ได้ ตัวบนจะเหลือ 2 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณกับค่า 8.314 นะครับ คูณด้วยอุณหภูมิเคลวิน แล้วก็มาส่วนด้วย ค่าที่ให้มาก็คืออยู่ในลูกบาศก์เมตรก็คือ 4,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะนั้นก็เอาสมการทุกตัวมาคูณกันก็ได้ 2 คูณกับ 8.3 นะครับ 2 คูณ 8.314 คูณกับค่าอุณหภูมิคือ 310 นะครับ แล้วทำการหารด้วยค่าของปริมาตรคือ 4,000 เพราะนั้นค่าที่ได้ก็คือ 1.288 คูณนะครับ 10 กำลังลบ 3 นิวตันต่อตารางเมตร นี่คือค่าของ ความดันของแก๊สไนโตรเจนที่ได้มีค่า 1.288 คูณ 10 กำลังลบ 3 นิวตัน ต่อตารางเมตรนะครับนี่คือ ตัวอย่างที่ 5ถัดไป ตัวอย่างถัดไปหลังจากที่เราเมื่อสักครู่เราได้ PV เท่ากับ nRT ถูกไหมครับเราได้สูตรนี้ PV เท่ากับ nRT นะครับคราวนี้มันจะมีค่าคงที่หรือค่านิตของโบสมันเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งนะครับค่านิตของโบสมันนะครับก็คือ KB ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นสูตรที่นักเรียนได้จะเป็นตัวใหม่ เพิ่มเข้ามาคือ PV เท่ากับ N ตัวใหญ่นะครับ KBT ซึ่ง KB ก็คือค่านิตของโบสมัน นะครับค่านิตของโบสมันหรือค่าคงที่ของโบสมันนั่นเอง N0 คือเลขอโวกาโด 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล นะครับแล้วก็ N ตัวใหญ่คือจำนวนโมเลกุลของแก๊ส นะครับหลังจากที่ได้ สูตรของสมการที่ 5 มาแล้วมารวมกับค่านิตของโบสมันเราก็จะมาเรียนรู้ในตัวอย่างที่ 6 กัน ตัวอย่างที่ 6 บอกว่าจงหาจำนวนโมเลกุลของอากาศ ในห้องห้องหนึ่งที่มีอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส จำนวน 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ความดัน 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้จากสมการนี้ วิธีทำ จากสมการเมื่อสักครู่ที่มีค่าคงที่ของโบสมันเข้ามา PV เท่ากับ N KB นะครับแล้วก็คูณกับอุณหภูมิ T เพราะฉะนั้น นะครับเราแทนค่าสมการลงไป แทนค่าสมการลงไป จงหาจำนวนโมลโมเลกุลเพราะฉะนั้น P คือ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ปริมาตร ที่ ให้มาคือ 5 นะครับลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซนคือ 10 กำลังลบ 2แล้วก็ทั้งหมด กำลัง 3เนี่ยลูกบาศก์เซนนะครับ เท่ากับ n คือส่วนที่เราต้องการหา ค่านิตของโบสมัน 1.38 คูณ 10 กำลัง 23 จูลต่อเคลวินแล้วก็มารวมกับอุณหภูมิซึ่งโจทย์ให้อุณหภูมิมา 27 นะครับองศาเซลเซียสเพราะนั้น 27 องศาเซลเซียสบวกกับ 200 73 ในส่วนนี้อุณหภูมิก็จะกลายเป็น 300 นะครับ แล้วก็ 10 กำลังลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 3 ก็จะกลายเป็น 10 กำลัง ลบ 6 จากนั้นเราก็ ย้ายข้างสมการนะครับ n เท่ากับ 1.38 คูณ 10 กำลัง ลบ 23 คูณกับค่าอุณหภูมิ 300 เคลวิน แล้วก็ส่วนด้วย 10 กำลัง 5 และทำการคูณกับ 5 คูณ 10 กำลัง ลบ 6 นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ทำการคำนวณหา ว่าอากาศในห้องนี้ที่มีจำนวน 5 ลูกบาศก์เซนเนี่ย จะได้เท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าของ n ที่ได้จะมีค่าประมาณ 1.21 คูณ 10 กำลัง 20 โมเลกุล นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือ ที่มีค่าคงที่ของมวลโมเลกุลมา แล้วก็มีค่านิดของโมสมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหวังว่านักเรียนจะได้เรียนรู้ในเนื้อหาทั้งสองตัวอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวพบกับคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ